โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องตรีโกโนเมตริก ลักษณะโจทย์แบบนี้ควรเริ่มจากการเขียนรูปตามที่โจทย์บรรยายก่อน แล้วนำตัวเลขที่โจทย์ให้มาใส่ลงไปในรูป รูปและตัวเลขในรูปจะช่วยเราวางแผนการคำนวณได้ง่ายขึ้น ของสองสิ่งที่พูดถึงในโจทย์ข้อนี้คือ ตึกและต้นไม้ ถึงแม้ว่าลำต้นของต้นไม้บางต้นจะไม่ได้ตั้งฉากกับพื้น แต่ในการทำโจทย์ตรีโกณทุกครั้งเราจะตั้งสมมติฐานว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆ หรือวัตถุที่ตั้งอยู่บนพื้นจะทำมุมฉากกับพื้นเสมอ เราจึงใช้เส้นตรงที่ตั้งฉากกับพื้นระนาบแทนความสูงของวัตถุหรือสิ่งปลูกสร้าง โจทย์กำหนดให้ต้นไม้สูง 12 เมตร เส้นตรง AB แทนความสูงของต้นไม้ตั้งฉากกับพื้นและสูง 12 เมตร เส้นตรง CD แทนความสูงของตึกซึ่งตั้งฉากกับพื้น จากจุด B ที่อยู่บนยอดไม้ ถ้ามองไปที่ตึกจะได้เส้น EB เป็นเส้นระดับสายตาซึ่งขนานกับพื้น เส้น EB ขนานกับเส้น CA ดังนั้นสี่เหลี่ยม ABEC เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เส้น EC ยาวเท่ากับเส้น AB เส้น EC ยาว 12 เมตร จากจุด B เงยหน้าขึ้นไปมองยอดตึก จะได้มุมเงย 60 องศา ถ้าก้มหน้าลงไปมองฐานตึก จะได้มุมก้ม 30 องศา โจทย์ถามว่าตึกหลังนี้สูงกี่เมตร ความสูงของตึกเท่ากับความสูงของเส้น EC บวกเส้น ED เส้น EC สูง 12 เมตร ถ้าสามารถหาได้ว่าเส้น ED สูงกี่เมตร นำสองเส้นนี้บวกกันคือความสูงของตึก ED คือส่วนสูงของสามเหลี่ยมมุมฉาก EDB โจทย์ที่ให้คำนวณหาความยาวด้านใดด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมมุมฉาก จะมีวิธีทำอยู่ 2 วิธี วิธีแรกคือใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส วิธีที่ 2 ใช้ตรีโกณ จะรู้ว่าโจทย์ข้อนั้นใช้วิธีไหนให้สังเกตจากข้อมูลที่โจทย์ให้มา ถ้าโจทย์ให้ความยาวด้าน 2 ด้านในรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และให้หาความยาวอีกด้านหนึ่งที่หายไป ลักษณะโจทย์แบบนี้จะต้องใช้พีทาโกรัส แต่ถ้าโจทย์ให้ความยาวด้านใดด้านหนึ่งมาเพียงด้านเดียว แล้วให้มุมมาหนึ่งมุมในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้น ลักษณะข้อมูลแบบนี้จะต้องใช้ตรีโกณ โจทย์ข้อนี้ให้ความยาวด้านหนึ่งด้านคือ 12 เมตร และให้มุม 30 องศา 60 องศา ลักษณะข้อมูลแบบนี้แสดงว่าต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีตรีโกณ การมองออกตั้งแต่แรกว่าใช้ตรีโกณหรือพีทาโกรัสมีความสำคัญ เพราะช่วยให้เราไม่หลงทาง สิ่งที่ต้องการหาคือความยาวของเส้น ED ซึ่งอยู่ในรูปสามเหลี่ยม EDB แต่ความยาวที่โจทย์กำหนดมาให้คือเส้น EC ยาว 12 เมตร อยู่ในรูปสามเหลี่ยม EBC สิ่งที่จะต้องทำคือพยายามโยงความยาวของเส้น EC ไปหาความยาวของเส้น ED โดยผ่านสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูป ซึ่งใช้ด้านร่วมกันคือด้าน EB มองรูปสามเหลี่ยม EBC มอง EB เป็นฐานของสามเหลี่ยม EC เป็นส่วนสูง ถ้าจะโยงความสัมพันธ์จากสูงไปหาฐาน เพื่อให้ได้ความยาวของเส้น EB จะต้องผ่านอัตราส่วนของสูงกับฐานก็คือค่าแทนของมุม CBE จะเท่ากับอัตราส่วนของส่วนสูง คือ EC หารด้วยฐานคือ EB EC โจทย์กำหนดมาให้ 12 เมตร ฐานคือ EB มุม CBE เท่ากับ 30 องศา ดังนั้นแทน CBE ก็คือแทน 30 องศา แทน 30 องศาจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนรากที่ 2 ของ 3 นั่นแสดงว่า 12 ส่วน EB เท่ากับเศษ1ส่วนรากที่ 2 ของ 3 แก้สมการนี้เพื่อหาว่า EB ยาวเท่าไหร่ โดยคูณไขว้ขึ้นมา EB คูณไขว้กับ 1 1 คูณ EB จะได้ EB รากที่ 2 ของ 3 คูณไขว้ขึ้นมา โดยคูณกับ 12 จะได้ EB เท่ากับ 12 คูณรากที่ 2 ของ 3 ในรูปสามเหลี่ยม EBD อัตราส่วนระหว่างส่วนสูงหารฐานคือค่าแทน แทนของมุม EBD เท่ากับส่วนสูงคือเส้น DE หารด้วยฐานคือ EB ฐานคือเส้น EB ซึ่งคำนวณมาแล้วมีค่าเท่ากับ 12 คูณรากที่ 2 ของ 3 แทนของมุม 60 องศาก็คือรากที่ 2 ของ 3 ED ส่วน 12 คูณรากที่ 2 ของ 3 จะมีค่าเท่ากับรากที่ 2 ของ 3 แก้สมการนี้เพื่อหาค่า ED โดยคูณไขว้ขึ้นมา ED จะเท่ากับ 12 รากที่ 2 ของ 3 คูณกับรากที่ 2 ของ 3 รากที่ 2 ของ 3 คูณกับรากที่ 2 ของ 3 เหมือนนำรากที่ 2 ของ 3 ไปยกกำลังสอง เครื่องหมายกลนจะหายไป จะได้ความยาวของ ED คือ 12 คูณ 3 เท่ากับ 36 เมตร ส่วนสูงของเส้น ED คือ 36 เมตร ความสูงของตึกเท่ากับเส้น EC คือ 12 เมตร บวกกับเส้น ED คือ 36 เมตร ตึกหลังนี้สูง 48 เมตร